สวัสดีครับทุกคนสวัสดีช่วงเย็นสวัสดีช่วง6 โมงกว่า ครับ วันนี้จะมาดูกับข้าว ที่ซอยราม29นะครับผม ช่วงนี้ช่วงเย็นช่วงคนเลิกงาน ครับกับข้าวเขาก็มีหลายอย่างมีน้ำพริกปลาทงปลาทอดขายดี ตรงนี้ จะเป็นผลไม้เขาก็มีทุกอย่าง กับข้าวเยอะครับซอยนี้ เป็นปลาซอยก็เยอะ จากซอยอื่นก็มาซื้อกับข้าวซอยนี้กัน ครับซอยนี้เขาจะขายอยู่ตลอด ขาย ทั้งวันทั้งคืน ครับขายจนดึก ครับผม ก็มาเดินมาซื้อก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมครับ วิถีคนกรุงก็ต้องหากับข้าว ครับผม บางที่ทำกินได้ก็ ทำที่ห้องอะไรประมาณนี้ทำอยู่ที่พัก ครับ บางที่ทำไม่ได้ก็ต้องมาซื้อจับจ่าย ครับ วิถีคนกรุงหากับข้าวอีสาน กับข้าวอีสานให้เพื่อนๆได้ชมเห็นไหมครับ ไปดูด้านในดูด้านใน มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยว ครับผม เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับก็ยังไม่ดึกยังไม่ทุ่มช่วงนี้ช่วง6 โมง ครับผม เพื่อนๆได้ชม ก็จะขายกันยาว ยาวไปสุดซอย ครับผม <coughs> เห็นไหมมีปลาพงปลาเผา ปลาพงปลาเผาเขาก็มีขาย มีจงมีโจ๊กมีขนม ครับขนมไทย มีขาย ครับเพื่อนๆตำทรงตำแซ่บตำปงตำป่า ครับมีนมมีน้ำ มีผักผลไม้ครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมกัน ครับก็จะขายไปนู้นยาวถึงนู้นเลย ยาวถึงท้ายซอยแล้วครับ ครับผม คนก็เดินทางกลับที่พักกัน ครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันไป ไปดูกันไปนะครับอากาศครึ้มๆมันฝนจะตก อยากให้มันตกอยู่ครับร้อนมากเลย ร้อนมากเลยร้อนมากเลย ร้อนมากเลย แล้วก็เป็นขายจิปาถะ ครับ เพื่อนๆได้ชมกันไป ผมก็จะถ่ายให้ได้เวลาพอสมควร ครับ โอเคครับทุกคน ต่างชาติก็มี งั้นก็ขอพักคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ